ครับในช่วงท่องเที่ยวซากุระ ที่ภูลมโลนะครับ ทางอุทยานแล้วก็คณะกรรมการ นะชุมชนท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้ทำการ ปิด พื้นที่นะครับ ไม่ให้รถส่วนบุคคลรถส่วนตัวขึ้นนะครับ
น้ำมันยังไหล
โดยให้ใช้รถหมุนเวียน
หล่อเลี้ยงไทยเฮาด่านซ้าย
นะครับ คือรถชุมชนนะครับนำนักท่องเที่ยว
ธาตุสีสองรักปักใจ
นะครับขึ้นไปเที่ยวชมซากุระนะครับ
ผู้ไทยมาแสนเนิ่นนาน
อันนี้ นะฮะเป็นรถที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
งานที่ตาโขน
ขึ้นไปนะครับ ก็สังเกตง่ายครับไม่มีคอกไม่มีที่นั่งผู้โดยสาร
บ้านเฮาเลืองเลืองกระชอน ซากุระที่
ไม่มีหลังคานะครับ
กกสะท้อน
ก็เป็นที่สังเกตครับทางนั้นก็ทางนักท่องเที่ยวนะครับ
ภาพสะท้อนของภูลมโล
แล้วก็ชุมชนนะครับได้แจ้งเข้าไปที่อุทยานนะครับ
ภาพเก่าคาหลัง
ทางเจ้าที่อุทยานก็เลย
เมื่อครั้งเรามาเที่ยวชม
นะครับ มาทำการเปรียบเทียบปรับนะครับ
ดอกไม้ท่ามกลางสายลม
รถที่ขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
สุขสมอยู่กับนงคลาน
เราก็เป็นที่สังเกตง่ายนะครับนะดังนั้นนะครับ
แดนถิ่นบ้านเฮา
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
เรื่องเล่ามีมาช้านาน
รถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะครับนะ
จากปู่สู่ลูกถึงหลาน
ที่ได้ทำการปิดภูนะครับ
ขับขานทั้งเย็น
ให้ใช้รถหมุนเวียนโดยเฉพาะนะครับ
และเช้า
ถ้าขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ห้วยมุ่นน้ำเย็น
ก็มีการปรับกันจริงครับ
สวยเด่นงามตาบ้านเฮา
เจ้าที่กำลังเขียนใบเปรียบเทียบปรับนะครับ
ลืมใจ
คันละ 1,000 นะครับ
ไว้บ้านมันขาว
นะก็ขอฝากบอกนะครับ
เจอเจ้าน้ำตกมันแดง
ที่ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับ
กกจานถูกท้อรออ้ายก่อนเด้อคำแพง
ว่าทำการปรับจริงนะครับ เพราะว่า ขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
บ่ลืมสาวบ้านมาแข้ง
นี่รถที่ได้รับอนุญาตจะเป็นลักษณะนี้ครับมีคอก
มาแข้งแดนวีรชน
มีที่นั่งผู้โดยสาร คนขับก็ต้องมี
เราเคยสัญญา
เสื้อนะครับ
บนห้างนาใต้กกสะท้อน
แล้วก็ มีการห้อยบัตรนะครับ ผ่านการอบรมนะครับ
ผ่านมาไม่เคยยอกย้อน
เป็นรถที่สังเกตง่ายนะครับ
กกสะท้อนเคยนั่งรับลม
ที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็ ขอฝากบอกกันนะครับ
น้ำมันยังไหล